เทคนิคการเพิ่มสมาธิในการทำงานหรือการอ่านหนังสือง่ายๆด้วยตัวคุณเองที่คนไทยหลายคนไม่บอกคุณ อย่างแรกถ้าใครหลายคนเนี่ยนะครับรู้สึกหมดไฟหรือขี้เกียจในการทำงานหรืออ่านหนังสือเนี่ยนะครับลองใช้วิธีนี้ อย่างแรกนะครับให้เอาหนังสือหรืออุปกรณ์การทำงานเนี่ยไว้ใกล้ตัวคุณมากที่สุดนั่นเอง โดยสาเหตุที่ทำแบบนี้นะครับเนื่องมาจากสมองของเราเนี่ยนะครับได้รับการวิวัฒนาการไม่ให้ทำเรื่องที่ยุ่งยาก เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยนะครับที่ชอบเอาหนังสือไปวางในจุดที่ห่างไกลเช่นตามชั้นต่างๆเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกขี้เกียจไปเอามานะครับทางที่ดีก็คือเอาหนังสือไว้ใกล้ตัวนะครับให้สามารถหยิบได้ง่ายที่สุดนั่นเอง เทคนิคต่อมานะครับเราเรียกว่าเทคนิคการอ่าน30นาทีพัก15นาทีนะครับโดยถ้าใครหลายคนเนี่ยหันกลับมาอ่านหนังสือหรือกลับมาทำงานและอยากให้งานมาทำได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับให้ใช้เทคนิคนี้คือทำ30นาทีและอาจจะพัก 5-15 นาที นั่นก็เป็นเพราะว่าสมองคนเราได้รับการวิวัฒนาการนะครับมาให้คนเราเนี่ยไม่ทำอะไรที่มันเครียดหรือกดดันตัวเองนานเกินไปถ้าเริ่มแรกเนี่ยคุณทำงานหรืออ่านหนังสือที่ยากเนี่ยนะครับสมองก็จะรู้สึกล้านะครับและก็จะทำให้คุณกลับไปขี้เกียจอีกนั่นเอง โดยหลังจากอ่าน30นาทีนะครับอาจจะไปทำกับข้าวเดินรอบบ้านเล่นๆนะครับไปนู่นไปนี่แถวๆบ้านเนี่ยสัก5นาทีและกลับมานั่งใหม่นะครับเทคนิคนี้เนี่ยจะทำให้เราไม่จำเจและไม่เบื่อนั่นเอง โดยการทำงานและการอ่านหนังสือแบบสลับพักเนี่ยนะครับและทำกิจกรรมที่เราชอบเนี่ยมันจะเป็นการปลูกฝังนะครับให้สมองของเราเนี่ยรู้สึกไม่ต่อต้านการอ่านหนังสือหรือการทำงานที่มีความเครียดเพราะมันจะไปเชื่อมโยงว่าการอ่านหนังสือและมีความเครียดเนี่ยนะครับท้ายที่สุดเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลก็คือเป็นการพักนั่นเองและนี่ก็คือเทคนิคที่จะทำให้คุณกลับมาอ่านหนังสือหรือกลับมาทำงานได้อย่างมีสมาธิต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง